อันนี้คือ เราจะบอกข่าวอะไรนิดหน่อยนะ หลังจากรีวิวพวก costume กับมาสคอตไปแล้ว ก็ข่าวนิดเดียวนะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้ยาวไปก็ดูให้จบด้วยนะ ขอโทษด้วยถ้าหลายๆคลิปทำให้ยาวไป ก็เดี๋ยวเราจะปรับปรุงคลิปด้วย <laughs> ใช่ เราจะปรับปรุงคลิป ใช่ ก็ ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ในแต่ละคลิปว่ามันแย่ยังไงนะคะ ก็ถ้าคอมเมนต์มาแบบว่าเราเต็มๆแล้วก็ไม่ถืออะไรหรอก เพราะว่าเราเป็นคนบอกให้คอมเมนต์เองนะ <laughs> แล้วก็อยากได้คำแนะนำหน่อยนะคะ กับการถ่ายคลิป ก็ คือเราอยากให้มีคนคอมเมนต์บ้าง <laughs> เรารู้สึกว่าเราถ่ายไปเป็นไม่มีเพื่อนเลยเอ้ย ช่างเถอะ ก็ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะ แล้วเราก็ อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิป บ้างนะ เราอาจ จะเอาคลิปลงเฉพาะช่วงวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า ถ้าวันเสาร์กับวันอาทิตย์เวลาเปิดเทอมเราจะว่างนะ ก็โอเค โอ้แล้วมีข่าวดีอีกอย่าง ก็คือ พรุ่งนี้เราเรียนว่ายน้ำวันสุดท้ายแล้ว เย้ <laughs> เย้ เธอไม่เย่ด้วยเหรอ ไม่ อ้าว ถ้าคลิปที่แล้วไม่สนุกขอโทษด้วยนะคะ อ๋อเดี๋ยว เราจะบอกชื่อเรานะ อย่าเข้าใจผิดว่าเราชื่ออะไรบาบาบาแบบว่า <laughs> เราคลิปอื่นเราคลิปที่เคยถ่ายไปเรายังไม่เคยบอกชื่อเราเลยนะ คือเราชื่อเปิดติดนะ เปิดติด คงจะฟังกันออกเพราะว่าคำนี้มันแปลกๆ ใช่ ชื่อแปลก แล้วก็ขอบอกชื่อมาสคอตก็คือเจ้าตัวนี้แหละ สองตัวนี้ ตัวนี้ชื่อมันจะชื่อคิวบิกนะ ไม่รู้เราตั้งชื่อตามละครหรือเปล่า ตัวนี้ชื่อแดนดีไลออน โอเคนะ โอเค เขายังไม่ได้ตอบโอเคเลย โอ้ใช่ โอเค มาโอเคกันในคอมเมนต์ก็ได้แล้วพูดเล่นนะ <laughs> ก็บ๊ายบายนะคะสำหรับฉากนี้บ๊ายบาย บาย